สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาที่ภูเรือค่ะ มาบ้านหินสอเขตพื้นที่ที่สูงที่สุดและก็หนาวที่สุดของจังหวัดเลยกันจ้า ที่นี่เป็นบ้านพ่อฮักของคุณน้อยนะคะทุกคน ซึ่งพ่อก็ปลูกไว้หลายอย่างหลายชนิดกันเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกพลับอะโวคาโดแมคคาเดเมียนะคะ ซึ่งตอนนี้แมคคาเดเมียก็กำลังออกค่ะทุกคน แล้วก็ลูกพลับด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูแล้วก็ไปเก็บกันจ้า เราเดินทางกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่ค่ะมาถึงหมู่บ้านบ้านหินสอนะคะที่ภูเรือกันเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ก็คือบ้านพ่อฮักนะคะ เดี๋ยวเราเดินลงไปหาพ่อแล้วก็เอาของฝากนิดหน่อยค่ะ ไปฝากพ่อกัน แต่ไม่เจอตัวพ่อเจอแต่น้องแมวนะคะทุกคน อ่า นี่ค่ะคือของฝากค่ะ เดี๋ยวเดินดูนิดนึง อ่า มีลูกพลับนะคะ เอ้าไม่ใช่ อะโวคาโดค่ะทุกคน อ้าวไม่ใช่ค่ะ แมคคาเดเมียนะคะทุกคน เรามาดูต้นกัน นี่คือต้นของเขานะคะ เดี๋ยวเก็บลูกพลับกันนิดหน่อยจ้า ชิมกันนิดนึงว่าเป็นรสชาติเป็นยังไงนะคะทุกคน นี่ก็ลูกกันแบบนี้เลยค่ะ เก็บไปเรื่อยๆนะคะ ต้นก็ไม่ได้สูงนะคะทุกคน อยู่ต่ำๆนะคะ พอเก็บได้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปหาพ่อกันจ้าว่าพ่ออยู่ตรงไหนกัน นี่บ้านอื่นๆก็ทำเหมือนกันนะคะทุกคนนะ เจอตัวแล้วอยู่กันตรงนี้นี่เอง กำลังสีแมคคาเดเมียกันค่ะทุกคน นี่ออกเปลือกออกมาแล้วก็ลูกก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะช่วยพ่อนิดนึงค่ะ ช่วยเก็บแล้วก็ขนแมคคาเดเมียขึ้นรถแล้วก็กลับบ้านกันนะจ๊ะ กลับมาถึงบ้านกันแล้วจ้า กองกันแบบนี้เลย เดี๋ยวเราเลือกกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เอาไปลงตลาดกันค่ะ บ่มไว้แค่สามวันแล้วก็นำมาขายได้แล้วค่ะ ลูกค้าก็ชื่นชอบมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ